ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป PATROL feeder 4ครับเคลียร์ไลน์ครับเคลียร์ไลน์เป็นการเคลียร์ไลน์จากสถานีนะครับ เดี๋ยวจะหาดูจุดเสี่ยงว่ามีจุดเสี่ยงตรงไหนมั่ง โอเคครับรถวิ่งแล้วครับตอนนี้ feeder 4อยู่ เส้นบน ทางซ้ายริมถนนนี่ครับ
เส้นบนสุด
บนสุดครับบนสุดครับ วันนี้อากาศดีครับ ผมจะซูมเข้าไปหน่อย มันจะออกตาลายหน่อยนะครับถ้าได้ชมได้ฟังได้อะไรครับมันจะสั่นๆหน่อยกล้องนะ นี่ครับดูจุดเสี่ยงครับตอนนี้
ตอไม้แห้ง
ตรงไหน ตอไม้แห้ง ก็น่าจะโค่นนะ อยู่ช่วงไหน แป๊บหนึ่ง
สถานี
เลยจากสถานีมา 5-6 ต้น น่าจะโค่นได้นะ ถ้ามันล้มมันตีหมดเลยนะ ไปครับไปเรื่อยๆครับเข้าเกียร์ดีๆครับอย่าให้รถสั่นครับ โอเคครับ
ได้แล้ว
เป็นห่วงท่านชมมั่งคนชมคนอะไรครับครับเดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวต้องเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้เดี๋ยวมันส่งได้ไม่ความไฟล์มันจะใหญ่เกินไปโอเคครับ